คนอาจจะเข้าใจลำบากเขาอาจจะได้รับความไม่เข้าใจจากสังคมและอาจจะได้รับอันตราย
พี่อุ๋ยคะทำไมเราต้องทำบัตรคนพิการคะมันสำคัญยังไง
การมีบัตรคนพิการมันก็คือประตูด่านแรกที่ทำให้คนพิการทุกประเภทได้รับสิทธิ์ตามความจำเป็นของแต่ละคนตั้งแต่เกิดเลยจนถึงกระบวนการเรียนหนังสือเข้าทำงานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การรักษาพยาบาลต่างๆนานาสิทธิ์ต่างๆก็จะมาถึงเราแต่ถ้าเกิดสมมุติเราไม่มีบัตรคนพิการสิทธิ์ต่างๆมันอาจจะตกหล่นอยากที่จะให้ทุกคนทำบัตรคนพิการเพื่อที่เราจะได้เข้าถึงสิทธิ์นั้นอย่างตรงตามความต้องการของแต่ละคนอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเคยมีเคสที่ไม่ทำไหมคะหรือว่าไม่ทำได้ไหมคะ
อยากเล่าให้ฟังเคสหนึ่งน้องผู้ชายคนหนึ่งที่อายุกำลังจะสิบเก้าแล้วนึกออกไหมว่าเขาเจออุปสรรคปัญหาอะไรบ้างง่ายๆเลยคืออุปสรรคในเรื่องของการเรียนหนังสือการศึกษาเพราะอะไรสังคมไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเพื่อนอาจจะไม่เข้าใจเขาว่าเขามีข้อบกพร่องบางอย่างน้องคนนี้เป็น แอล ดี แล้วก็เป็นสติปัญญาซึ่งในการเรียนรู้ของเขาอาจจะช้ากว่าคนทั่วๆไปทำให้คุณครู อาจจะมองเขาว่าทำไมเขาขี้เกียจหรือว่าไม่ตั้งใจแต่จริงๆอ่ะมันมีข้อจำกัดของสมองเขาในเรื่องของการเรียนรู้การที่จะใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนเพื่อนก็อาจจะมีข้อแบบเอ๊ะทำไมเล่นด้วยแล้วไม่ค่อยโต้ตอบหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างทางจนอายุสิบเก้าเนี่ยเขาเจออุปสรรคนี้มาตลอดการเรียนหนังสือของเขาเลยเรียนก็ซ่อมตลอดอะไรเงี้ยครูก็เรียกมาซ่อมตลอดโดยที่คุณครูก็อาจจะไม่มีความเข้าใจในเรื่องของเด็กกลุ่มนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าช่วงเวลาก่อนสิบเก้าเนี่ยเขาเข้าใจแล้วเขาทำบัตรคนพิการเขาจะได้สิทธิ์ที่ถูกต้องและเขาก็จะได้มีคนแนะนำเขาให้ไปเรียนหนังสือยังไงเรียนร่วมเป็นยังไงแล้วการที่เขาได้รับสิทธิ์ตรงนี้สมมติว่าเขามีโอกาสแล้วก็เข้าใจตัวเองว่าเป็นคนพิการเขาเข้าไปยังสถานศึกษาที่มีความเข้าใจที่คุณครูมีความเข้าใจในเรื่องของเด็กกลุ่มนี้เขาก็จะได้มีการส่งเสริมในเรื่องของความบกพร่องต่างๆของเขาอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตลอดทางก่อนสิบเก้าปีเนี่ยเขาก็มีปัญหาในเรื่องของการเรียนหนังสือผู้ชายทุกคนของประเทศไทยก็คือจะต้องอะไรเกณฑ์ทหารใช่ไหมคะทีเนี้ยพอช่วงของการเกณฑ์ทหารเนี่ยคุณแม่ก็เริ่มเห็นความสำคัญของเรื่องของบัตรคนพิการและสิ่งที่สำคัญคือแม่ไม่ใช่แม่ไม่ได้มองว่าอยากจะให้ลูกไม่เป็นทหารแต่แม่แค่มองว่าถ้าคนในสังคมไม่เข้าใจลูกว่าลูกเนี่ยมีพฤติกรรมอย่างนี้ลูกเป็นคนพิการเพราะฉะนั้นเวลาลูกจะออกสู่สังคมและยิ่งไปในส่วนของการมีระเบียบวินัยในส่วนของการเป็นทหารเนี่ยคนอาจจะเข้าใจลำบากเขาอาจจะได้รับความไม่เข้าใจจากสังคมและอาจจะได้รับอันตรายบัตรเอาไปยื่นให้ทางหน่วยงานต่างๆได้เข้าใจว่าลูกเขามีความพิการจริงๆนะอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นเคสหนึ่งที่ได้รับบัตรคนพิการคุณแม่กับลูกกอดกันร้องไห้ว่าลูกปลอดภัยแล้วที่จะมีคนเข้าใจว่าลูกเนี่ยเป็นคนพิการหรือในส่วนของสังคมที่ครอบครัวก็กลัวว่าสังคมอาจจะมองว่า ลูกเป็นคนพิการพอเป็นคนพิการแล้วจะทำให้ไม่สามารถที่จะทำงานในส่วนของราชการหรือทำงานในส่วนของอื่นๆที่น่าเชื่อถือได้ก็ทำให้คุณแม่คุณพ่อหรือครอบครัวเนี่ย ไม่อยากให้ลูกเป็นคนพิการหรือตัวคนพิการเองก็บางคนก็อาจจะมองว่าเราไม่ต้องการสิทธิ์ตรงนั้นก็เลยไม่ไปทำบัตรคนพิการ